อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปที่สองนะ คลิปนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเป็นแล้วแหละ นี่ผมได้ชุดคอร์ดมาชุดหนึ่ง เป็นลูปนะ นี่ผมก็ทำคร่าวๆไว้แล้วแหละ ทีนี้วิธีผมทำยังไง วิธีเนี้ย วิธีที่เอากลองมาเนี่ย ทำไมมันถึงเป็นเวฟอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ มาดูวิธีทำแบบผมกัน วิธีนี้ก็คือกดไปที่รูปเชือกเนี่ย ปึ๊บ Apple Loop กดมามันจะมีไฟล์ที่เอาไว้ลงใช่ไหม กด Apple Loop ปึ๊บ search เลยครับ Beat ปั๊บ อ่ะ ปิดอันนี้ก่อน รันอันนี้ไป กดเลือกดูเลย อันไหนเหมาะกับของเรา กดคำว่า beat นะนะ ทีนี้ใครที่ advance ก็กดคำว่าจะ อี คิว แยกชิ้นเลยนะ คลิก เป็นไง เออ ผมว่าอันนี้เหมาะ อ่ะ ลองมาทำดู ได้คลิกแล้ว อ่า เอาเป็น ครับ หาเลยเลือกเลย อันไหนชอบ ผมว่าอันนี้เข้า มันมี delay วะ อ๋อ ดูที่ wave นะ สังเกตที่ wave มันมีไอ้นี่อยู่สองอันใช่ไหม มีวิธีตัดแม่งออกไปเลย ตัด แล้วก็ loop นี่ โอเค แล้วก็ hi-hat เรื่อง pan นี้แล้วแต่ชอบเลยนะ ได้ละกลอง คือใครที่ไม่อยาก อี คิว แยกก็ search คำว่า beat เลย เหมือนที่บอกไปตะกี้ มันมีเยอะมากนะ Yeah หรือไม่ อันนี้ผมบอกเฉพาะคนที่ไม่ชอบกดกลองอะนะ นี่เอาใหม่เอาใหม่เข้ามาตรงนี้ แล้วก็กดเนี่ยที่ Smart Drum ทอยลูกเต๋า ถ้าชอบก็กดอัดไปอ่ากดลูกเต๋ามันจะเปลี่ยน groove ให้นะ กด reset เนี่ยตรงเนี้ยเลือกกลองได้ด้วยนะ กดอัดให้เสร็จ อ่ะเราลองดูก่อนได้จะเอากลองจริงก็ได้มีหลายกลองเลยโอเค อ่ะ สมมุติผมเอานี้แล้วกัน โอเค ผมอัดแค่นี้พอ ผมจะลูป อ่า แจ๋ว หรือใครที่ต้องการกดเอง กดเองมาที่กลองอะคูสติกนี่ นี่ไปเลือกได้เลย เสียงที่ชอบ กลองชุด ชุดไหนที่ชอบ อะไรก็ว่ากันไป อ่ะ สมมุติ จะแยกชิ้น ผมจะอัดแยกชิ้นนะ กดซ้ำ เลือก เอาหลายๆเสียงมาผสมกันก็ได้ อ่ะ เหมือนอย่างนี้ หาเสียง ไฮแฮท ที่ชอบ กดหน่อยอย่างนี้เลย สำหรับคนที่ชอบกดนะ อย่าลืมถ้ากดไม่ตรงก็มาที่ตั้งค่าตรงนี้นะ แค่นี้เองกลอง แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แบบ แบบที่สาม แบบที่สี่ อ่ะดู รันดู อันนี้ผมแต่งไว้นิดหน่อย แต่งเนื้อไว้นิดหน่อย
ดูดูแก้มเธอไม่ใช่น่ากอดคนอะไรน่ารักเกินบ้าบอให้ผมไปจีบคนแล้วผมไม่กล้าหลอกมีดีกี่เรื่องดีกี่บนเต้นแล้วผมไม่ช้ำชอบเธอทำผมพำเพลอในหัวผมมันมีแต่ภาพเธอรอยยิ้มเธอมันช่างล่าเลยคนอะไรน่ารักเธอไม่ก็บ้าเกินไม่มีใครเหมือนเธอไม่เจอมากี่คนผมจะอยู่ตรงนี้ไม่นานสักกี่ฝนผมจะไม่ไปไหนไม่ไล่สักกี่คนเรื่องหน้าตาอย่าเอามาบีบผมเนี่ยไม่ต้องโชว์พี่ไม่มีหรอกแบงค์พันมีแต่เพชรอยู่ในหมาเอาไปเถอะฟันแฟนมึงเดี๋ยวไปดิวต่อเราจะมีกันและกันไม่ต้องเสือกเลยอยู่ห่างๆเลยอย่ามากลางเลยคนอย่างมึงอ่ะอยู่ไปก็ลำบากเธอวะ
แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง
ดูดูแก้มเธอไม่ใช่น่ากอดคนอะไรน่ารักเกินบ้าบอให้ผมไปจีบคนแล้วผมไม่กล้าหลอกมีดีกี่เรื่องดีกี่บนเต้นแล้วผมไม่ช้ำชอบเธอทำผมพำเพลอในหัวผมมันมีแต่ภาพเธอรอยยิ้มเธอมันช่างล่าเลย
ว่ากันไป โอเคขอให้สนุกครับผม
คนอะไรน่ารักเธอมันก็บ้าเกินไม่มีใครเหมือนเธอไม่เจอมากี่คนผมจะอยู่ตรงนี้ไม่นานสักกี่ฝนผมจะไม่ไปไหนไม่ไล่สักกี่คนเรื่อง
อ๋อมีอีกวิธี มีอีกวิธีอันนี้คือจัดอันดับ
ดูดูแก้มเธอไม่ใช่น่ากอดคนอะไรน่ารักเกินบ้าบอให้ผมไปจีบคนแล้วผมไม่กล้าหลอกมีดีกี่เรื่องดีกี่บนเต้นแล้วผมไม่ช้ำชอบเธอทำผมพำเพลอในหัวผมมันมีแต่ภาพเธอรอยยิ้มเธอมันช่างล่าเลยคนอะไรน่ารักเธอมันก็บ้าเกินไม่มีใครเหมือนเธอไม่เจอมากี่คนผมจะอยู่ตรงนี้ไม่นานสักกี่ฝนผมจะไม่ไปไหนไม่ไล่สักกี่หนเรื่องหน้าตาอย่าเอามาบีบผมเนี่ยไม่ต้องโชว์พี่ไม่มีหรอกแบงค์พันมีแต่เพชรอยู่ในหมาเอาไปเถอะฟันแฟนมึงเดี๋ยวไปดิวต่อเราจะมีกันและกันไม่ต้องเสือกเลยอยู่ห่างๆเลยอย่ามากลางเลยคนอย่างมึงอ่ะอยู่ไปก็ลำบากเธอวะ
นี่ อย่างนี้กันเลย หรือไม่ก็เรากดเลือกชุดกระเดื่องได้นะ
ดูดูแก้มเธอไม่ใช่น่ากอดคนอะไร
ลองอัด ลองอัดดู ผมก็ไม่ค่อยใช้หรอกไอ้เนี่ย
ดูดูแก้มเธอไม่ใช่น่ากอดคนอะไรน่ารักเกินบ้าบอให้ผมไปจีบคนแล้วผมไม่กล้าหลอกมีดีกี่เรื่องดีกี่บนเต้นแล้วผมไม่ช้ำชอบเธอทำผมพำเพลอในหัวผมมันมีแต่ภาพเธอรอยยิ้มเธอมันช่างล่าเลยคนอะไรน่ารักเธอมันก็บ้าเกินไม่มีใครเหมือนเธอไม่เจอมากี่คนผมจะอยู่ตรงนี้ไม่นานสักกี่ฝนผมจะไม่ไปไหนไม่ไล่สักกี่หนเรื่องหน้าตาอย่าเอามาบีบผมเนี่ยไม่ต้องโชว์พี่ไม่มีหรอกแบงค์พันมีแต่เพชรอยู่ในหมาเอาไปเถอะฟันแฟนมึงเดี๋ยวไป
อะไรประมาณนี้วัยรุ่นสู้ๆ